สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอธิบายการรักษายอดโดยการใช้ Auto Ship ง่ายๆ ทำตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่1นะครับ เข้ามาดูในรหัสของเรา แล้วเรามาเช็คว่า Auto Ship ของเรามีเท่าไหร่ โดยการเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็กดตรง Auto Ship ที่เป็นรูปกล่องของขวัญข้างหลังสุด Auto Ship ก็จะบอกเราว่าตอนนี้เรามี Auto Ship อยู่ 3,000 กับ 37 บาท ถ้าเราต้องการใช้ เราก็กลับไปที่ Home แล้วก็มาถึงขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้า การใช้ Auto Ship สามารถซื้อสินค้าได้ตั้งแต่การ top up ตำแหน่ง ซื้อสินค้าโฮ หรือซื้อรักษายอดนะครับ ใช้ได้ทุกเมนูเลย ถ้าเราต้องการรักษายอด เราก็กดตรงรักษายอด ใส่รหัสสมาชิกของเราเข้าไป เลือกรายการสินค้าครับ สมมุติผมเลือก VMil 3 รายการ ที่อยู่นะครับ เราก็กดตรงที่อยู่จัดส่งเนาะถ้าเรารับเองนะครับ ที่บริษัทเราก็ติ๊กรับเองนะครับ แต่ถ้าเราจะส่งนะฮะเราก็สามารถใส่ที่อยู่ของเราแก้ที่อยู่ของเราลงไปตรงนี้ได้ แล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าหน้าต่างเนี้ยมันก็จะขึ้นนะครับ เราดูว่าตอนนี้เราซื้อสินค้าทั้งหมดนะครับ375 คะแนนนะครับ คิดเป็นเงินอยู่ที่ 2,250 บาทนะครับ การชำระเงินนะฮะจะโอนผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ หรือใช้ Auto Ship เขามีให้เห็นใช่ไหมครับ เรามี Auto Ship เนี่ยเขาระบุอยู่แล้วว่า Auto Ship ที่ใช้ได้ก็คือ 3,000 กับ 37 บาทนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการใช้แค่ 2,250 ครับ เราก็ใส่เลย 2,250 นะครับ แล้วเราก็บันทึกครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็แคปหน้าจอนะครับ ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ เราจะเห็นว่ารหัสที่ผมสั่งซื้อเนี่ยนะครับเป็นรหัส Director จะต้องรักษายอด 400 คะแนนนะครับ แต่สินค้า 3 ตัวเนี่ยมันมีแค่ 375 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะขาดอยู่อีก 25 คะแนน เราสามารถเอาสินค้าที่เราโฮไว้มาแจงเพิ่มได้นะครับ โดยการมากดที่เมนูแจงคะแนนนะครับ จะเห็นว่าสินค้าที่ผมโฮไว้เนี่ยมีทั้งหมด 125 PV ครับ ถ้าเราต้องการแจงคะแนนให้รหัสไหน เราก็คลิกตรงนี้เลยครับจำนวน PV ที่ต้องการนะครับ เราสามารถแยก PV ได้นะครับ ต้องการแค่ 25 คะแนนเองนะครับ เราก็สามารถใส่จำนวน PV เข้าไปได้เลยครับว่า 25 PV นะครับเขาก็จะให้เราระบุนะครับว่าคะแนนที่แจงเข้าไปเนี่ยเป็นคะแนน top up หรือว่าเป็นคะแนนรักษายอดนะครับ เราก็เขียนติ๊กตรงคำว่ารักษายอดครับ แล้วเราก็แจงคะแนน หน้าจอก็จะบอกว่าแจงคะแนนเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองครับเพื่อนๆนะครับ การรักษายอดก็สมบูรณ์แบบนะ